สวัสดีค่ะเพนกวินจาก Kalimba Club นะคะ วันนี้จะมารีวิวคาลิมบา Vbh กันค่ะ ที่ทุกคนจะไปรับชมนะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเรื่องราวดีๆจาก Kalimba Club ค่ะ ตอนนี้พวกเรามีกลุ่ม Facebook นะคะสำหรับไว้พูดคุยกับเรื่องคาลิมบา ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ อยากพูดคุยกับเรา สามารถกดเข้าร่วมกลุ่มได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิป สามารถกดเข้าร่วมกลุ่มได้ที่ลิงก์ใต้คลิปที่เราทิ้งไว้ให้เลยนะคะ นี่นะคะกวินก็จะมารีวิวคาลิมบาของ Vbh นะคะ ก็คือคาลิมบา 17 key Nova Series คาลิมบาตัวนี้กวินได้ใช้สอนในเพลงช้างไปแล้ว ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจนะคะ อยากเข้าไปดูสามารถกดเข้าไปดูได้ตามลิงก์ด้านบนนะคะกวินจะแปะไว้ให้ และมาดูกันดีกว่าค่ะว่าเจ้าตัวนี้มีความพิเศษอะไรบ้างจริงของเจ้าคาลิมบาตัวนี้นะคะ ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเขาออกแบบรูปทรงมาให้ดูแข็งแรง แล้วก็มีสีสันที่น่ารักสวยงามมากนะคะ คิดว่าคาลิมบาตัวนี้น่าจะเหมาะสำหรับเด็กหรือว่าผู้หญิงนะคะ ที่ชอบความน่ารักความสดใส อันนี้คิดว่าน่าจะเหมาะเลย เพราะว่าโทนสีที่ใช้ในการออกแบบกล่องเนี่ยค่ะ เป็นโทนสีพาสเทลหมดเลยคาลิมบ้าตัวนี้นะคะ ก็จะมีรูปของคาลิมบ้าในทรงต่างๆนะคะ ของเจ้าตัว Vbh รุ่นนี้ไว้อยู่ ลองมาแกะกล่องกันดูนะคะ ว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้าง นี่ แกะออกมาแล้วนะคะ กล่องเนี่ยค่อนข้างเปิดง่ายนะคะ แล้วก็มีความแข็งแรง ข้างในจะมีนี่ค่ะ หนังสือสอนเกี่ยวกับเรื่องของคาลิมบ้าเนาะ น่าจะเป็นคู่มือการใช้เบื้องต้น แล้วก็โดยทั่วไปอะค่ะ คาลิมบ้าก็จะแถมคู่มือการใช้เบื้องต้น แล้วก็คู่มือเพลงก็จะมีมาให้1เล่ม แล้วก็มีซองกันชื้น ตามมาตรฐานเลยค่ะ คาลิมบ้าทุกตัวต้องมีซองกันชื้นแถมมาให้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ผ้าเช็ดของคาลิมบ้ารุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะผ้าเช็ดกันดู ว่าข้างใน ผ้าเช็ดจะเป็นเนื้อแบบไหน ผ้าเช็ดคาลิมบ้า ผืนจะประมาณขนาดนี้ ไม่ใหญ่มากนะคะ ก็คือประมาณใหญ่กว่าฝ่ามือเราไปนิดนึงก็โอเค เราไม่จำเป็นต้องใช้ผืนใหญ่ขนาดนั้นเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ เนื้อผ้าคล้ายๆกับผ้าเช็ดแว่น มีค้อนค่ะ ข้างในจะมีค้อนตั้งเสียงมาให้1อัน แล้วก็มีสติกเกอร์นะคะ เป็นแถบสติกเกอร์ไว้ติดลิ่ม แถมมาให้ ข้างในมีกล่องค่ะ กล่อง ไม่ใช่กล่องเขาเรียกว่าอะไรกระเป๋าใส่คาลิมบ้า1ใบ แล้วก็ข้างในน่าจะใส่คาลิมบ้าอยู่ ตัว กระเป๋าใส่นะคะ จะมีหูห้อยแบบนี้เนาะ ขนาดไม่ใหญ่มากนะคะ ถ้าพกใส่ในกระเป๋าอย่างเงี้ยน่าจะพกได้ แล้วก็ดูกล่องนะคะ ค่อนข้างมีความแข็งแรงทนต่อแรงกด เนาะ แล้วก็มีตาของ Vbh นะคะ รูปหมีติดไว้ให้ตรงนี้ด้วย โดยรวมนะคะ ถือว่าเป็นกระเป๋าที่น่าพึงพอใจในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าดูจากวัสดุที่ใช้ทำแล้วเนี่ย กันน้ำได้ เนาะ ทีนี้เรามาดูข้างใน ข้างในจะเป็น ข้างในจะมีน้องคาลิมบ้าอยู่นะคะ เป็น อะคริลิกแบบใสเนาะ ทรงหมีนะคะ ในวันนี้กวินจะรีวิวในรูปแบบของทรงหมี แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากดูในรูปแบบอื่นว่า เอ๊ะ เจ้ารุ่นนี้มีรูปแบบไหนบ้าง เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูที่คลิปวิดีโอแนะนำที่กวินแปะไว้ให้ อันนี้เราจะรีวิวแบบ ทุกตัวทุกรูปแบบของ Nova Series Vbh ไว้ให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวคาลิมบ้านะคะ เดี๋ยวกวินจะดึงออกมาให้ทุกคนดูแบบใกล้ชิดกัน นี่ ทุกคนเห็นไหม น่ารักเนอะ ใช่แล้วมันน่ารักมากเลย เพราะว่ามันเป็นทรงหมีนะ ที่จริงมันก็มีหลายรูปแบบ ทำไมกวินถึงเลือกเป็นทรงหมีมา เพราะว่ากวินเนี่ยชอบหมี แต่คือกวินชอบรูปทรงของเขา เพราะว่ามันจับถนัดมือที่สุดแล้วในบรรดา Nova Series รุ่นเนี้ยกวินว่ารูปทรงหมีที่เป็นอะคริลิกเนี่ยจับถนัดมือสุดละ 17 คีย์นะคะ คีย์ C ครบ ของ Vbh เนี่ยเขาก็จะสลักตัวคีย์ไว้ให้ สลัก number สลักตัวโน้ตไว้ให้เราเนี่ยสะดวกต่อการเล่น ซึ่งคิดว่าเจ้าตัวนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยสำหรับมือใหม่ที่กำลังฝึกเล่นนะ แล้วอยากได้รูปทรงที่แบบว่า เฮ้ยมันน่ารักอะแก อยากเอาแบบ ออกไปเล่นแล้วมันแบบโอ๊ยมันดูสวยนะ คือแบบเอ้ยฉันดูแบบน่ารักอย่างเงี้ย มันเหมาะมากเลยนะคะ ราคาตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่แพง แล้วถ้าพูดถึงของที่ได้มาเนี่ย กวินคิดว่ามันค่อนข้างคุ้มค่ามากเลยกับของที่ได้มาใน1กล่องสำหรับเสียงเจ้าตัวนี้นะ กวินคิดว่ากวินค่อนข้างที่จะชอบเสียงของเขานะ เพราะว่าเสียงของเขามันไม่ก้องมากเกินไป จะมาดูเสียงเจ้าตัวนี้กันนะคะ
ไปไหนนะ ไปปิ่ง กล้วยมะนาว เตียนอย่างก็ ไม่ว่า อ๋อเตียน ไปทางผาจ่อมันมา
ถ้าสมมุติว่าใครสนใจนะคะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าอยากรู้ราคา หรือว่าอยาก มีน้องเป็นอยู่ในคอลเลกชันเนี่ยกวินแนะนำให้ทุกคนนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ทางลิงก์ Facebook ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ หรือ LINE ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เหมือนกัน และเรามีกลุ่ม VIP สำหรับแจกโน้ตฟรีด้วยนะคะ ใครที่สั่งซื้อคาลิมบาจากร้านเรานะคะ เราจะมีกลุ่มสำหรับสอนคาลิมบาเบื้องต้นให้ และกลุ่มแจกโน้ตเพลงฟรี ลูกค้าของเรานะคะสามารถเข้าไปขอเพลงได้ด้วยนะ ถ้าใครสนใจนะคะ เข้ามาดูรายละเอียดคาลิมบาในร้านเราได้ ร้านเรามีคาลิมบาหลายรูปแบบหลายสไตล์ให้คุณได้เลือกนะคะ ครั้งต่อไปกวินจะมารีวิวคาลิมบาตัวไหน อย่าลืมรอติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย